ชัดเจนไปเรียนบุญพี่น้อง แกงจืดหมูสับ แกงคั่วแพะพี่น้อง เดี๋ยวไปกินกันเลยพี่น้อง หวัดดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน มาพบกับช่องบ่าวสิทธิ์เหมือนเดิมพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง บังแกงไม้ แกงคั่วแพะพี่น้อง จัดสุดเลยพี่น้อง แกงเครื่องในต้มรวมคั่วแพะพี่น้อง นี่แกงหมูสับผักรวมพี่น้อง หมูสับตำเป็นก้อนแล้วก็ใส่ผักรวมพี่น้อง ผักนอกบ่าวสิทธิ์ก็มี เนี่ยจะตุ้มมาเลยลูกเขือ จุบกุ้งเสียบพี่น้อง มากินกันเลย ใช่ ลูกเนี่ยงอนก็มีพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง แกงคั่วแพะ น่าอร่อยนั้น แต่จิ้มบิดลงเลยได้คืนพี่น้อง นัวครับ นัวไหม คั่วแพะ แกงจืด ตรงไหนดี
นิ่มมั้ย
นิ่ม นิ่มด้วย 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 นิ่มนัดพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิต คั่วแพะ นะฮะ
โอลาม
อยากขึ้นไม่รู้ ขอแล้วมันก็ไม่รู้
ลงมาเดี๋ยวลงมา
ด้วยนัดเนาะ ก็ไป ซดน้ำต้มดิ หรอยพี่น้อง คั่วแพะ ครั้งแรกในชีวิตเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเคยกิน ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC แม่งขอพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเรื่อยมาพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวสิทธิ์กันบ้างนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง และคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์หาเมนูไหนมาฝากพี่ฝากน้องเหล่าพี่น้องรับชมนะ ขอให้เที่ยวปีใหม่เดินทางด้วยสวัสดิภาพเลยพี่น้อง ขอให้มีความสุขทุกครอบครัว ต้องทุกๆ คนพี่น้อง FC พี่น้อง ขอให้มีความสุข เดินทางได้ปลอดภัย ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ปีใหม่แล้วพี่น้อง 2569 แล้วพี่น้อง ขอให้มีความสุขทุกๆ คนพี่น้อง พี่น้อง FC ทั้งใหม่ทั้งเก่าแล้วพี่น้อง คลิปนี้บ่าวสิทธิ์ขอตัวลาไปก่อน ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับพี่น้อง ชัดเจนเป็นบุญพี่น้อง